เคยไหมครับ ใช้ตู้เชื่อมที่มีขนาดใหญ่ แล้วจะไปหน้างานด้วยมอเตอร์ไซค์ แล้ว นะครับ จะขนของยังไง นะฮะนี่ เห็นไหมฮะโอ้โห ใส่ไม่ได้นะครับ วิศวะรีวิวคลิปนี้เรามีตู้เชื่อมขนาดเล็กนะครับ ที่จะสามารถ ใส่ในนี้ได้ แต่คลิปนี้เราจะมาดูกันว่า ตู้เชื่อมขนาดเล็กเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้ประมาณไหน ใช้งานได้ยาวนาน จะลากการเชื่อมได้นาน เหมือนกับตู้ใหญ่ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ อ่าและนี่ก็คือตู้เชื่อมขนาดจิ๋วแต่แจ๋วนะครับอ่าซึ่งตู้เชื่อมนี้ มีขนาดที่เล็กมากนะครับ สามารถที่จะ ใส่ใต้เบาะคันนี้ได้อ่านั่นเองนะครับ แล้วไอ้ตู้เชื่อมนี้นี่กำลังไฟจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแอมป์นะนะครับ แต่เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ภายในกล่องนี่เขามีอะไรให้บ้างนะครับผมและเดี๋ยวไปดูกันว่า ไอ้ตู้เชื่อมเนี้ยมันจะสามารถยัดใส่ใต้เบาะได้ไหมครับ เราไปรับชมกันเลยครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูภายในกล่องกันนะครับว่าเจ้า ตู้เชื่อมตู้นี้นะฮะที่มีขนาดเล็กเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ ไปดูกันเลย ผมจะหยิบของออกมานะครับ มาไล่เรียงกันเลยเนาะ นี่เลยนะครับเขาให้นี่มานี่ตัวหน้ากาก กันแสงเวลาเชื่อมนะครับ โอ้ดีดีเลยนะฮะนี่หน้ากากนะครับ อ่ะอีกชิ้นหนึ่งนะครับ นี่เลยเขาก็จะมีนี่แถมมาให้นะครับ ตัวแปรงปัดเศษเวลาเชื่อมเหล็กนะครับ พวกจุดเวลาเชื่อมเนี่ยมันจะมีเศษเนาะครับเอาตัวเนี้ยปัดปัดนะครับนี่เขาก็ แถมมาให้นะครับ เป็นแปรงขัดนะครับ แล้วก็ นี่เลยนะครับ นี่อันนี้เป็นด้ามนะครับ เอาไว้ต่อกับเจ้าหน้ากาก เชื่อมนะฮะนี่เป็นด้ามจับนะครับ เวลาส่องนะนี่ครับ แล้วก็นี่เลยนะครับ ก็จะมีสายขั้วลบนะครับ หรือว่าสายกราวนะครับ นี่สีดำ ต่อไปนะครับ นี่ สายขั้วบวก สีแดงนะครับ ผมเอาไว้จับพวกธูปเชื่อมนะฮะนี่นะครับ เดี๋ยววางก่อน แล้วก็นี่นะครับอ่ะ นี่ สุดท้ายตัว ตู้เชื่อมนะครับนี่ตัวนี้เลยนะฮะ ครับขนาดเล็กมากนะครับ อ่ะอีกนิดนึงนี่ บัตรรับประกันนะครับผม นะครับ ก็นี่คือของในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปเราไปดูการใช้งานและการทดสอบกันเลยครับ อ่าเดี๋ยวเราจะลอง เอาตัวเชื่อมตัวนี้ยัดใส่ใต้เบาะรถคันนี้นะครับ อ่านี่นะฮะ ตู้เชื่อมสายกราวแล้วก็สาย ขั้วบวกนะครับ ใส่เข้าไปเลย อือหือนี่ฮะจะเห็นว่าขนาด เล็กมากเห็นไหมฮะใส่ได้สบายเลยนี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามีของแถมอีกเราจะใส่พวกอุปกรณ์เกือบทุกอย่างเลย ตัวจับหน้ากาก ตัวแปรงขัดเศษนะครับ นี่ฮะเป็นไง นี่ก็แบบ สามารถที่จะแบบออกไปหน้างานได้สบายๆด้วยมอไซค์คันไซส์นี้นะครับเพราะว่าไอ้ตู้เชื่อมเนี่ยมันเล็กมากสามารถที่จะเก็บใส่ใต้เบาะรถไซส์ยี่สิบห้าแอร์ล็อกได้นะครับนี่ถือว่า ขนาดโอเคเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมา ทดลองทดสอบเชื่อมกันโดยจะให้ช่างหนุ่มเป็นคนทดสอบเชื่อมนะครับ อ่ะและนี่ก็คือช่างหนุ่มของเรานะครับเขาจะมาทดสอบการเชื่อมให้เราดูนะครับ ซึ่งการทดสอบในครั้งนี้นะครับเราจะให้พี่หนุ่มของเราเนี่ย ทำการลากเชื่อมแบบต่อเนื่องกันโดยไม่หยุดนะครับคือลากจนกว่าธูปเชื่อมจะหมดนะครับแล้วค่อยเปลี่ยนธูปแล้วก็ลากเชื่อมกันต่อยาวๆนะครับ เพื่อที่จะดูว่าตู้เชื่อมใช้งานเนี่ยได้ยาวนานสักแค่ไหนนะครับจนกว่าเครื่องมันจะฮีทหรือว่าตัดการทำงานนะครับผม ตอนนี้พี่หนุ่มก็กำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่นะครับส่วนผมก็นี่ใส่หน้ากาก ป้องกัน รอไว้แล้วนะครับผมนะนะครับผม ซึ่งธูปเชื่อมที่พี่หนุ่มใช้นะครับจะเป็นธูปขนาดเล็กเบอร์ สองจุดหก มิลลิเมตรนะครับนี่พี่หนุ่มกำลังประกอบนะครับก็เดี๋ยวจะทำการลากเชื่อมกันแล้วนะครับผมมาดูกันเลยครับ อ่านี่ก็หมดไปประมาณ หกทูบแล้วนะครับ พี่หนุ่มเขาหยุดก่อนเพราะว่า ตัวด้ามเนี่ย เป็นไงพี่หนุ่ม
ร้อน ร้อนครับ
โหตัวด้ามนี่คือร้อนเลยนะครับแต่ตัวเครื่อง
ร้อนมาก
มาดูครับตากล้อง นี่ฮะตัวเครื่อง เห็นไหมฮะไฟสถานะที่แจ้งอุณหภูมิเรื่องความร้อนยังไม่ขึ้น
ปกติ
นะครับยังปกติอยู่แสดงว่าตัวเครื่องเนี่ยยังสามารถใช้งานได้ต่อนะครับได้ต่อเนื่องต่อนะครับแต่นี่แต่ตัวด้ามที่จับทูบเนี่ยคือร้อนแล้วพี่หนุ่มเลยต้องหยุดก่อนนะครับซึ่งเวลาที่ใช้ไปเนี่ยก็ประมาณ
ตัวนี้ร้อน ต่อเนื่องดี
ห้านาทีสามสิบเอ็ด วินาทีนะครับในการลากแบบเชื่อมต่อเนื่องนะครับผม ก็ถือว่า
ผ่านผ่านใช้ได้
เครื่องนี้ผ่านใช้ได้เลยครับผมเนี่ยครับขนาดตัวกล้องที่ถ่ายเนี่ยยังร้อนยังตัดเลยครับแต่ตู้เชื่อมจิ๋วแต่เจ๋วตัวนี้ยังไม่ตัดการทำงานเลยถือว่าใช้งานได้จริงดีเลยนะครับผมกับการใช้งานต่อเนื่องครับ นี่ครับนี่ก็เป็น ร่องรอยของการเชื่อมนะครับที่เราเทสกันเห็นว่าลากกันยาวมากนะครับนี่ฝีมือพี่หนุ่มนะครับ อ่าเรามาฟังสรุปกันเลยนะครับกับเจ้าตัวเชื่อมขนาดเล็กพกพาง่ายสะดวกนะครับ อ่าก็อย่างที่บอกไปครับตัวนี้มันขนาดหนึ่งร้อยสี่สิบแอมป์เนาะอ่าก็เป็นตัวเชื่อมที่บอกตรงเลย ดีมากๆนะครับจะเห็นได้จากคลิปที่เราทำการทดสอบทดลองเครื่องโดยพี่หนุ่มของเราเนี่ยทำการลากเชื่อมแบบต่อเนื่องกันยาวๆนะครับประมาณ ห้า นาทีก่อนนะครับก็จะเห็นว่าตัวตู้เชื่อมเนี่ยยังไม่มีการตัดหรือการ overheat แต่อย่างใดนะครับแต่ตัวกล้องที่เราใช้ถ่ายนะครับนี่คือร้อนและหยุดการทำงานไปแล้วแล้วก็ไอตัวด้ามที่จับทูบเชื่อมนะครับก็มีความร้อนเหมือนกันนะครับผมอ่าแต่กับเจ้าตัวตู้มันเองเนี่ยยังไม่ร้อนนะครับยังที่จะสามารถใช้งานได้ต่อนะครับก็ถือว่าเป็นตู้ที่ทน พอสมควรนะครับอ่าถึงแบบภายนอกเนี่ยจะดูเหมือนแบบเล็กๆน่าจะแบบใช้งานได้ไม่นานนะครับอาจจะแบบว่าแบบมองแบบว่าเฮ้ยตัวเล็กเนี่ยการระบายความร้อนอาจจะไม่ดีนะฮะแต่ตัวนี้นะครับบอกตรงๆเลยนะครับว่าคือ เหนือความคาดหมายนะคือทนทานนะครับผมลากแบบลากเชื่อมจี้กันยาวๆห้านาทีได้โดยที่ยังไม่ตัดเนี่ย เจ๋งมากนะครับผมอ่ะแล้วก็สองคือ การพกพาเนี่ยครับก็จะเห็นจากในคลิปเลยคือพกพาเนี่ยคือแบบ ไม่กินพื้นที่มากครับคือสามารถที่จะไปใส่ในรถมอเตอร์ไซค์ขนาด เล็กที่มีช่องเก็บของใต้เบาะที่ใหญ่ประมาณนิดนึงนะฮะสามารถที่จะใส่เจ้าตู้เชื่อมสายเชื่อมต่างๆเนี่ยเข้าไปได้ครับก็คือก็คือเหมาะกับนี่เลยสายช่างที่แบบว่าใช้สองล้อในการรับงานเชื่อมเนี่ยคือพกชุดนี้ไปคือแบบ ง่ายๆเลยครับตัวเดียวคือแบบไม่กินพื้นที่เบาๆใช้พื้นที่ไม่เปลืองแล้วก็ใช้งานได้นานแล้วนี่คือแบบโอเคเลยนะครับผมนะถือว่า ผ่านนะครับตัวนี้ หากคลิปนี้ทางเราวิศวะรีวิวได้รีวิวผิดพลาดหรือไม่ครบถ้วนประการใดนะครับผมก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหากใครมีข้อแนะนำเรื่องการรีวิวสินค้าเรื่องการทำคลิปหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยสามารถแนะนำเราเข้ามาได้นะครับเราจะนำความคิดเห็นเหล่านี้นะฮะมาปรับปรุงให้การรีวิวดีและสมบูรณ์ที่สุดนะครับและหากใครที่รับชมอยู่นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือใครมีสินค้าอะไรที่อยากจะให้รีวิวก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้ได้นะครับ อ่ะก่อนจากกันไปนะครับผมขอฝากสโลแกนไว้เช่นเคยนะครับ Best Conveyor Center สินค้าโรงงานแนะนำโดยวิศวกรขอบพระคุณที่รับชมครับ